สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่คือขนมไข่โบราณนะคะเพื่อนๆ ซึ่งโดยปกติเขาจะใช้แป้งเค้กทำกันนะคะ แต่รอบนี้มาดามได้เปลี่ยนแป้งนะคะ เป็นแป้งข้าวหอมมะลิของตราปลาแฟนซีคาร์ฟทำง่ายใช้เวลาไม่นานด้วยค่ะ มาดูวัตถุดิบที่เราต้องเตรียมกันก่อนนะคะ อันดับแรกก็คือแป้งข้าวหอมมะลิตราปลาแฟนซีคาร์ฟค่ะสำหรับแป้งข้าวหอมมะลินี้นะคะ แปรรูปมาจากข้าวหอมมะลิแท้ 100% เลยค่ะ ปราศจากกลูเตนด้วยค่ะ มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวก็คือกลิ่นหอมจากข้าวหอมมะลินั่นเอง นิยมนำไปทำวาฟเฟิลนะคะ หรือว่าเค้ก แพนเค้ก คัพเค้ก หรือเค้กที่ใช้การนึ่งค่ะ เพิ่มเติมอีกนิดนะคะ มาดามอยากจะบอกว่าเมื่อนำแป้งข้าวหอมมะลิตราปลาแฟนซีคาร์ฟไปทำขนม จะให้กลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์และมีเนื้อเนียนละเอียดนำไปทำเค้กก็ให้เนื้อสัมผัสที่นุ่ม หรือทำเครปก็อร่อยค่ะ และปราศจากกลูเตนด้วยค่ะ เหมาะสำหรับผู้ที่แพ้กลูเตน มาเริ่มทำขนมกันเลย วันนี้นะคะมาดามเลือกใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองค่ะ เราก็เตรียมชามผสมแล้วก็นำน้ำมันถั่วเหลืองใส่ลงไป นมสดรสจืดหรือจะเป็นกะทิก็ได้นะคะ กลิ่นวานิลาค่ะ คนผสมของเหลวให้เข้ากันก่อนนะคะ เพื่อนๆตอนมาดามตัดคลิป ลืมดูว่าตัวเองไม่มีคลิปตอนต้มน้ำนะคะ จริงๆน้ำเนี้ยคือน้ำที่มาดามไปต้มจนเดือดเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นก็นำชามผสมมานะคะ แล้วก็นำไข่ไก่ที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ 3 ฟองใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายป่นนะคะ จากนั้นใช้เครื่องผสมอาหารนะคะ คนส่วนผสมของน้ำตาลป่นนะคะ กับไข่ไก่ก่อน เพราะว่ามันฟุ้งมากค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ตีต่ำนะคะ หมายถึงว่าเปิดเครื่องด้วยความเร็วที่ต่ำสุดนั่นก็คือเบอร์ 1ค่ะ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มความเร็วไปจนถึงความเร็วสูงสุดนะคะ เราจะตีจนกระทั่งไข่ขาวข้นนะคะ และเห็นรอยตะกร้อใช้เวลาไม่นานค่ะเพื่อนๆ นิดนึงนะคะ ระหว่างดูคลิป มาดามใช้ชามผสมเล็กเกินไปค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมกระเด็นไปทั่วรอบที่ตรงโต๊ะที่มาดามทำงานเลยนะคะ จากในคลิปก็คือไข่ของเรามีความข้นและก็ขาวขึ้น แต่เดี๋ยวเรามาเช็คกันก่อนว่าได้ไหมเนี่ยค่ะ พอยกแล้ววางอย่างเงี้ย เนื้อเค้กจะคืนตัวเร็ว แต่ใกล้จะได้แล้วนะคะ ให้ตีต่อไปค่ะ และเมื่อเวลาผ่านไปไม่กี่นาทีนะคะ ตัว batter เค้กของเราก็ฟอร์มตัวดีขึ้นแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ พอเราวาดแบบนี้นะคะ เราจะยังเห็นรอยอยู่ เมื่อเรานับ 1 2 3 เขาก็ยังอยู่นะคะ แสดงว่าได้ที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็นำแป้งข้าวหอมมะลิที่เราเตรียมไว้นะคะ มาร่อนลงไปได้เลยค่ะ จริงๆมาดามควรจะร่อนเตรียมไว้ก่อนนะคะ แต่ว่าลืม ให้เพื่อนๆแบ่งเทนะคะ ลงไปในชามผสมค่ะ เพราะว่าถ้าใส่ไปครั้งเดียวเลยนะ มันจะทำให้เนื้อเค้กของเรายุบตัวง่ายค่ะ เทแล้วก็คนผสมอย่างเบามือนะคะชามผสมจะหล่นแล้วค่ะ <laughs> ลืมค่ะ เอาหม้อที่เป็นน้ำร้อนออกไปได้แล้วนะคะ มันก็มีผิดพลาดกันบ้าง โอเค ร่อนแป้งส่วนที่2ลงไปค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันก็นำแป้งที่เหลือลงไปได้เลยค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันอย่างเบามือนะคะ เช็คว่ามีแป้งที่ยังไม่เข้ากับตัวไข่บ้างหรือเปล่า เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อย และท้ายสุดนะคะก็คือการนำของเหลวใส่ลงไปค่ะ มาดามเน้นว่าอย่าเทลงไปพรวดเดียวนะคะ ให้แบ่งเหมือนกันนะคะ เพราะเรากำลังทำงานกับความเบาและความฟูโดยที่เราไม่ได้ใช้สารเสริมใดๆเลยค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เก็บรายละเอียดด้วยพายซิลิโคนสักนิดนึงค่ะ เช็คนิดนึงด้วยว่ามีส่วนผสมตรงไหนที่ยังไม่เข้ากันดีนะคะ เนี่ยค่ะเนียนสวยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือนำ batter เค้กของเรานะคะ ใส่พิมพ์ค่ะ เตรียมนำไปอบได้แล้วนะคะ มาดามเลือกใช้เป็นถ้วยกระทงจีบนะคะ เบอร์ 3219 ค่ะ ส่วนถ้วยกระทงทิวลิปเนี่ยมาดามทำเองค่ะ มาดามเสียดายมาก ถ้ามีกระดาษสีแดงหรือกระทงทิวลิปสีแดงนะคะ จะทำให้ขนมไข่ของเราเข้ากับเทศกาลตรุษจีนได้ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าขนมไข่โบราณของเราเป็นขนมมงคลนะคะ เราจะเทแป้ง batter ของเราเนี่ยนะคะ ลงในถ้วย 3/4 ของความสูงของถ้วยนะคะ แต่มาดามเห็นแป้งเหลือมาดามก็เลยเติมให้เกือบเต็มถ้วยไปเลยค่ะ ทำกินเองกลัวอะไรเนาะ เราจะนำเข้าอบที่อุณหภูมิ 160 องศาเซลเซียสนะคะ ระยะเวลาอบอยู่ที่ 25-30 นาทีค่ะ โดยที่เราจะนำถาดรองอบของเราวางที่ตะแกรงชั้นล่างสุดของเตาอบเลยนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปประมาณ 15 นาทีนะคะ มาดามก็มาเช็คสุกก่อนนะคะ ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นจิ้มไว้ก่อนนะคะ แล้วก็กลับถาดนิดนึง เพราะว่าอุณหภูมิในเตาของเราอาจจะไม่เท่ากันนะคะ เราก็กลับถาดนะคะ เพื่อให้ความร้อนกระจายทั่วของขนมเราค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าที่จิ้มเอาไว้เนี่ยเป็นยังไงนะคะ ก็คือนะคะมันจะมีเศษเค้กนะคะ ติดอยู่ที่ตัวไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ ของมาดามค่ะ แสดงว่าเขาใกล้สุกแล้วล่ะ แต่ยังไม่สุกนะ ก็เลยต้องอบต่อไปค่ะ เวลาผ่านไปอีกนิดนึงนะคะ ก็อีก 5 นาทีค่ะ มาดามจะมาปรับไฟนะคะ ในเตานะคะ ฟังก์ชันเปลี่ยนจากไฟบนล่างนะคะ ให้เป็นไฟบนค่ะ เพื่อให้หน้าขนมเนี่ยมีความแห้งนะคะ ไม่แฉะค่ะอันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวที่มาดามใช้ แต่ว่าต้องทำให้เข้ากับเตาของแต่ละคนด้วยนะคะ 5 นาทีที่มาดามบอกเนี่ย คือเราต้องเฝ้าแล้วนะ เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าความร้อนของไฟบนจะทำให้หน้าขนมของเราขึ้นสีสวยประมาณไหนนะคะ พอได้สีที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็นำขนมของเราไปดูกันค่ะ มาแล้วมาแล้วมาดูขนมกันนะคะ มาดามอบให้สีขึ้นประมาณนี้ค่ะจากนั้นก็นำขนมออกจากถ้วยพิมพ์เลยนะคะ นำมาวางพักบนตะแกรงให้เขาเย็นสนิทเลยค่ะ และนี่ก็คือขนมที่เย็นเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมรับประทานค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาชิมขนมกันนะคะ แล้วก็มาดูเนื้อสัมผัสของตัวเค้กแป้งข้าวหอมมะลิ ที่เราเปลี่ยนจากในสูตรเขาใช้แป้งเค้กนะคะ แต่มาดามเปลี่ยนมาใช้แป้งข้าวหอมมะลิตราปลาแฟนซีคาร์ฟค่ะ สีสันที่ผิวของเค้กสวยงามนะคะเพื่อนๆ แกะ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 เพื่อนๆพอแกะกระดาษกระทงออกนะคะ กลิ่นหอมของข้าวหอมมะลิก็โชยมาเตะจมูกเราเลยนะคะเพื่อนๆ เนื้อสัมผัสก็ที่มาดามดูนะคะ เขาก็มีเนื้อสัมผัสที่นุ่ม ดูนุ่มนะคะ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยแห้งดี เพราะว่าเราใช้ฟังก์ชันไฟบนช่วยนะคะ เดี๋ยวเรามาฉีกดูกันค่ะเนื้อข้างในเนาะ นี่ค่ะเห็นไหมคะเขาดูละเอียดดีนะคะ สวยงามน่ารับประทานมากๆ ผิวของตัวเค้กที่อยู่ด้านบนนะคะ เริ่มแห้งแตกออกมาจากตัวเค้กแล้วนะคะ มาดามชอบกินมากๆเลยตรงนั้นนะเขาจะกรอบๆกรุบๆนะคะ อร่อยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ ที่ดูตอนที่เอาชิ้นที่เป็นผิวของเค้กนะคะ มาชิมค่ะ <laughs> อดไม่ได้นะคะ ชิมก่อนเลย พอได้ชิมไปนะคะ รู้สึกถึงความว่าได้กินขนมไข่อะประมาณนั้นนะคะ เพื่อนๆ ไม่ได้กินนานแล้วด้วยนะ มันหอมนะ แล้วก็ผิวก็จะกรอบๆนะคะ นิดๆ เหมือนที่เขากินทั่วไปอะค่ะ แต่ว่ามันกรอบๆ ส่วนเนื้อเค้กนะคะ ก็จะนุ่มๆ แล้วก็เขาเรียกอะไรนะ มันมีเนื้อสัมผัสของเค้กด้วยนะคะ ก็ดีค่ะ เราจะได้กินเค้กที่ปราศจากกลูเตนนะคะ เพื่อนๆ นอกจากปราศจากกลูเตนแล้วเมนูนี้เป็นเมนูมังสวิรัติด้วยนะคะ อยากให้เพื่อนๆ ลองทำกันดูตามที่มาดามทำเนี่ยนะคะ เราจะได้เนื้อสัมผัสใหม่ๆของเค้กนะคะ โดยลองเปลี่ยนจากแป้งสาลีนะคะ มาเป็นแป้งข้าวกันนะคะ หากเพื่อนๆสนใจในผลิตภัณฑ์ของตราปลาแฟนซีคาร์ฟนะคะ มาดามได้ใส่ลิงก์ช่องทางการซื้อไว้ให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณที่ดูมาจนถึงท้ายคลิปนะคะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ มาดามไปแล้วนะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ